ค่ะเราก็มาอัปเดตอาการไม่สบายของน้องสแตมกันนะคะ คือน้องสแตมกับน้องซีแกรมเนี่ยไม่สบายกันทั้งคู่เลยนะ ซึ่งน้องสแตมน่ะตอนที่ซ้อมมนรักเด้งดึงน่ะก็คือป๊อกกี้อ่ะพาไปหาหมอนะคะ พาไปหาหมอแล้วก็ไปฉีดยาเพื่อที่จะป้องกันเอาไว้ แล้วก็มาซ้อมต่อแล้วก็เพื่อที่จะได้แสดงมนรักเด้งดึงนะทุกคน แต่ว่าน้องสแตมอะค่ะ ก็คือก็ออกมาโพสต์ขอโทษแม่ๆด้วยนะ เพราะว่าน้องสแตมไม่ได้อยู่ในช่วงเต้ยลา เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่คิงกับพี่ป๊อกกี้อ่ะดูแลก็คือพาไปไปโรงพยาบาลค่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนช่วงเต้ยลาน่ะ ครูจูเนียร์เนี่ยร้องเพลงแทนน้องสแตมนะคะ อืม เพลงที่น้องสแตมจะร้องนี่ก็คือ ฮักกันอยู่ข้างสไลเดอร์นะพี่น้อง อันนี้ครูจูนี่ลองลองแทนจ้ะ เพราะว่าน้องสแตมก็บ่ไหวเนาะไปหาหมอสินะจ๊ะ แต่ว่าน้องก็มีสปิริตนะ อดทนแสดงจนใกล้จะจบเลยนะคะ อืม ทีนี้น้องสแตมนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณของฝากของเยี่ยมจากพี่ๆแม่ๆด้วยนะทุกคน เพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยต่างพากันเอาของมาเยี่ยมน้องนะคะ มีพวกผลไม้แกะสดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะ พวกข้าวต้ม พวกนม พวกผลไม้อะไรต่างๆเนาะ ซึ่งเป็นของที่บำรุงร่างกายทั้งนั้นเลย แล้วก็น้องสแตมนี่งานที่สารคามนี่คือไม่ได้ไปร้องนะ ไม่ได้ขึ้นเวทีนะทุกคน น้องสแตมก็โพสต์นะ บอกว่าหนูขอลาพักผ่อน อาจไม่ได้ขึ้นเวทีช่วงนี้ หนูจะพยายามดูแลตัวเองให้มากกว่านี้ รักษาตัวเอง สังเกตอาการจะมาอัปเดตตัวเองใหม่อีกทีนะคะ อืม น้องก็ได้โพสต์แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ส่วนน้องซีแกรมนะคะ ทีแรกที่สารคามน่ะ คือน้องซีแกรมก็คือว่าจะลาป่วยนั่นแหละ แต่ทีนี้บอสบีก็คือโทรไปถามอาการกับพ่อบีนะคะ ถามว่าเอออาการซีแกรมน่ะเป็นยังไงบ้าง แต่คือซีแกรมไม่ได้เป็นอะไรมากนะ เพียงแค่ว่าเออมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ ทีนี้บอสบีก็เลยบอกพ่อบีว่า งานที่สารคามก็เออมามาขึ้น แต่ว่าจะให้ขึ้นตอนช่วงช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะพี่น้อง หลังจากนั้นก็จะให้น้องซีแกรมนี่ก็คือกลับบ้านไปพักผ่อน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากขอนแก่นนะจ้ะ ทีนี้ก็เลยโอเค พ่อน้องซีแกรมก็เลยตกลงนะคะ น้องซีแกรมก็ได้ไปขึ้นเวทีอยู่สารคามอยู่จ้ะพี่น้อง โอเค มีข่าวล่าข่าวกระแสข่าวมาแรงอะไรเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกเด้อ สำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ตามเผือกนะคะ สวัสดีค่ะ